สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Food court ที่ Sermthai Complex มหาสารคามนะคะ บรรยากาศวันนี้คึกคักมาก ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ มีเด็กนักศึกษามาช้อปปิ้งเยอะเลยนะคะ นี่บรรยากาศนะคะ โต๊ะนี่เกือบจะเต็มแล้วนะคะ เกือบจะเต็มไปนู่นทางโน้นอีก แล้วเราจะไปซื้ออาหารนะคะ อันนี้ขายน้ำ ขายยำ ยำด้านนี้ ขายยำ ขายยำ ขายส้มตำ ข้าวมันไก่น่าทาน เอาข้าวมันไก่ดีกว่าคุณผู้ชม เห็นน้องเขาซื้อ จะซื้อบ้าง ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ทอด ข้าวมันไก่
ไก่ทอดสองจานจ้า รวมเลยใช่ไหม
เอาข้าวมันไก่ทอดดีกว่า เห็นแล้วน่าทาน <laughs> โอเค เอาแบบนี้จานหนึ่งค่ะ เอาแบบนี้จานหนึ่งค่ะ ก็ทอดไก่ได้อะ น่าทานนะคุณผู้ชม น่าอร่อย
น้องอะไรจ๊ะ ข้าวมันไก่กรอบ กรอบหนึ่ง ด้านหลังรับไหม
ขอเขาสองถ้วย
เหลือ 110 ค่ะ
สอง โอ้ขอบคุณมาก <laughs> คุณผู้ชมคะ แก่แล้วอย่างนี้แหละ เอาบัตรให้เขาแล้วแบบลืมบัตรเรียบร้อย ได้ข้าวแล้วมาเลย โอ้ยน้องก็จะเป็นดีใจดีใจดีค่ะ เพื่อนๆคะนี่คือข้าวมันไก่ทอดอร่อยมากค่ะมาทานด้วยกันค่ะ แกงจืดนะคะไข่เจียวหม้อข้าว55 บาทถูกมาก น้ำซุป ขอบคุณนะคะ ทานอาหารก่อนนะคะขอบคุณค่ะ